หลายคนใฝ่ฝันถึงชีวิตที่เรียบง่ายสงบสุขใกล้ธรรมชาติ
เราว่า
ชีวิตในชนบทนี่แหละ เป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์ความต้องการเหล่านี้ได้เป็นอย่างดีเลย เราได้เจอข้อดีมากมายเลยนะ จากการที่เราอยู่ชนบท อากาศบริสุทธิ์สดชื่น คือตื่นเช้าขึ้นมาแล้วมันได้เห็นอะไรสีเขียวๆตอนเช้ามันดีมากทุกคนความรู้สึกที่เราเหมือนได้ฮิวใจกันตลอดสูดโอโซนแบบเต็มปอดกันไปเลย
เป็น ได้
อาหารปลอดภัยว่าเราปลูกเองกินเองค่ะ
เพราะ
ไม่ใส่สารเคมีและเลือกสรรวัตถุดิบมาใส่ในกับข้าวด้วยตัวเองได้ อยู่ง่ายกินง่ายค่ะ มีอะไรก็กิน กินข้าวหลายๆคนนี่อร่อยเหมือนกันนะ ที่เขาบอกว่าธรรมชาติคัดคนก็จริงค่ะ ผู้คนเป็นมิตรคนที่จะมาเจอกับเราก็ต้องชอบอะไรคล้ายๆกัน ชีวิตแต่ละวันเรียบง่ายมากๆ ไม่ต้องวุ่นวายกับใคร พื้นที่ไม่กี่ไร่ แต่เราแบ่งสรรปันส่วนให้ดูสวยงาม และเราก็ต้องใส่ใจดูแลสถานที่มี
ให้ยูจุน ให้ยูให้ยูจุนเป่ามาหามามีมามีหิวไง ยูจุนให้มามีกินด้วยหรือเปล่าล่ะ กินด้วยไหม กินหมดเลยนะ มามีขอกินหมดเลยนะ ยูจุนจะเหลือให้มามีไหมนะ เหลือไหม แซ่บ หิวเหรอ
ดูดเป็นคักเป็นแหน่ปานเด็กเกาหลีบักนี่
ขอมิก
ไอ้จุนเป็น เป็นผีเกาหลีมาเกิดบ่ ฮะ ปากแดง
ขอมีกินได้ไหม ขอกินด้วยได้ไหม
มาไม่กินด้วยได้ไหม
ขอกินด้วยได้ไหม กินด้วยนะ กินหมดเลยนะ กินหมดได้ไหม
มาม่า
กินมาม่าหมดได้ไหม
หมด
ขอมามีกินหมดได้ไหม ขอกินหมดได้ไหมครับ
หมดได้
หมดได้ทำไมยูจุนกินเก่งขนาดนี้
อย่ากัดสิ อย่ากัดตะเกียบสิ ป๊าป๊าดึงออกยาก
ผีเกาหลีหรือเปล่าเนี่ย